ยี่สิบสามธันวาที่ถึงนี้พฤหัสจะทำการถอย ตกวินาศแก่ลัคนาที่ผ่านมาพฤหัสเนี่ยนะเป็นดาวที่มีความสำคัญเป็นดาวครูบาอาจารย์ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอตกเข้าวินาศปั๊บเนี่ยแม่งเป็นประด้วยแปลว่าพร่องกันหลายคนเนี่ยเกิดความกังวลใจโดยเฉพาะท่านที่ติดตามในส่วนของเพจผมทั้งสามแพลตฟอร์มรู้กันอยู่แล้วเพราะว่ากูเตือนมาเป็นปีแล้วเฮ้ยมันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ดาวพฤหัสเขาถอยลงไปข้างล่างอยู่หลังลัคนาตัวเองช่วงจังหวะนี้ใครพูดดีก็พูดไปแต่ในความเป็นจริงคือแม่งไม่ดีไม่ดีแต่ว่าต้องเข้าใจว่าไม่ดีตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าเหี้ยโดยสนิทมันแปลว่าเป็นการถอยเพื่อตั้งหลักเป็นการย่อแล้วเตรียมรุกอย่างรุนแรงพี่น้องกรกฎถ้านับกันจริงๆก็เรียกว่าซวยมาโดยตลอดนะครับเพราะหนึ่งเลยก็คือด้วยความที่เป็นแม่ธาตุน้ำทำให้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำเพื่อผู้อื่นมากกว่าตัวเองอย่างยิ่งนะบางคนมีบ้านบางคนมีรถเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้อยู่เองหรอกให้คนอื่นเขาอยู่หมดเดี๋ยวอย่างน้อยอาจจะได้อยู่ก็ได้แต่ว่าเรื่องตังค์นี่มึงไม่มีทางเก็บได้เพราะอะไรแบกอย่างเดียวใครมีปัญหาอะไรปั๊บกรกฎช่วยอะไรใครก็กูอีกแล้วหรือบางทีกูไม่ได้อยากช่วยกูหนีปัญหายังตามมึงมาอีกเรียกว่าเป็นเดอะแบกอย่างแท้จริงและจะทำอย่างไรดีที่จะเอาตัวรอดในช่วงระยะนี้ไปได้ต้องเข้าใจคำว่าวินาศก่อนวินาศไม่ได้แปลว่าเหี้ยวินาศแปลว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาไปสู่อีกจุดหนึ่งเพราะว่ามันอยู่หลังลัคนาการหลบอยู่ข้างหลังฉะนั้นช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาปีหกแปดยาวไปถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหกเก้าพี่น้องกรกฎจำเป็นจะต้องสงบปากสงบคำอย่าไปคิดมากอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียกว่าให้มันเกิดไปช่างแม่งมันไม่ต้องใจเสียที่ผ่านมาผู้ใหญ่ไม่ช่วยเอ่ยวาสนามันตกต่ำเอ่ยไม่ต้องกลัวขอแค่อดทนในช่วง ห้าหก เดือนแรกให้มันเข้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปก่อนยาวไปเลยนะถึงวันที่สิบเก้าตุลามันจะเป็น ห้าหก เดือนที่เรียกว่าพุ่งที่สุดในชีวิตของกรกฎในบางคนใช้คำว่าบางคนเพราะบางคนดาวสอบรับไม่ดีหรือบังเอิญดาวพฤหัสเป็นกาลกินีพอดีก็ซวยไปส่วนท่านใดที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยกูเป็นหนึ่งในคนที่ซวยหรือเปล่าหรือว่ากูเป็นคนที่ดวงดีหรือเปล่าสามารถทักไปในส่วนของแอปเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ได้มีแอดมินคอยรอตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะแต่โดยองค์รวมมันจะดีเรียกว่าทะยานที่สุดเรียกว่าในรอบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่เฮี้ยโดยตลอดนะหลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบเก้าตุลาเปรี้ยงปร้างอย่างยิ่งศักดิ์ศรีที่เสียไปสิ่งต่างๆที่เสียไปความซึมเศร้าของมึงจบสิ้นลงไปทวงคืนได้ทุกอย่างอย่างที่บอกมันเป็นช่วงที่ย่อและลุกมันย่อแบบย่อย่อย่อไปลึกสุดใจเนี่ยแต่ระหว่างห้าเดือนที่มีปัญหานั้นควรทำอย่างไรมีกำลังใจเข้าไว้พึ่งพาตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตซึ่งต่อให้กูไม่พูดนะมึงจะมึงจะเป็นเองเลยจะอยู่ดีก็ลึกสุดใจขึ้นมาเหมือนเพลงโพสิคัมภีร์
สุด ใจ
มีความเข้าใจเรียนรู้ชีวิตมากขึ้นมีความเข้าใจเรื่องราวต่างๆมากขึ้นและเริ่มจะรักตัวเองมากขึ้นด้วยมีกำลังใจเยอะๆผมบอกเลยว่าครึ่งปีหลัง สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า พี่น้องกรกฎคือหนึ่งราศีที่ดวงดีที่สุดในปีหกเก้าเลยทีเดียวเรียกว่าติดเต็งแชมป์หลังที่เรียกหายไปนานอย่างเงี้ยแล้วหลังจากวันที่สิบเก้าตุลาไปไม่เหี้ยเหรอไม่ใช่ดาวพฤหัสกรรมเดินเสือเสือแปลว่าเดินเร็วยกออกจากการทับลัคนาที่มีความเป็นมหาอุดเนี่ยหมดจากความเป็นอุดก็จริงแต่ดาววาสนาจะเข้าเรือนการเงินอีกเรียกว่าหนึ่งมิถุนาเป็นต้นไปพี่น้องกรกฎนี่นะใจเหี้ยสุดพลิกกันเป็นดีสุดเลยเป็นดวงลัคนาที่ดีที่สุดในปีหกเก้าในครึ่งปีหลังหกเก้ามึงเอาไปเลยตอนนี้มาพูดก่อนปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มเดี๋ยวจะยี่สิบสามธันวาแล้วไงไอ้สัตว์เครียดไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมช่วงนี้กูซึมกระเทือนอย่างเงี้ยว่าหมดอะไรตายอยากทำอะไรไม่ก็ไม่ขึ้นเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อสังเกตอะไรใครคึกๆอยู่ปั๊บเนี่ยโอ้โหมันถอยฉากเนี่ยนะจะมีพลังงานเหมือนคนดูดยาบ้าไม่สั่งนะแกเป็นซึมเศร้าแกเป็นเฉาคิดอะไรไม่ออกตึงไปหมดไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แม่ย้อยทำไงดีวะตั้งสติให้ดีรู้จักรักตัวเองเยอะๆอย่าไปแคร์ใครมากก็ได้นะพยายามแคร์ตัวเองหน่อยเพราะด้วยความที่เราเป็นแม่ธาตุน้ำเราเป็นคนที่ว่าพี่มีแต่ให้อะไรแล้วก็ให้มาหมดเลยรักตัวเองบ้างเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างและสิ่งสำคัญก็คือขอให้ติดตามในส่วนของเพจพันพยากรณ์ทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำทางผมเองให้ความรู้วิชาโหราศาสตร์อยู่แล้วสามารถมาฟังเป็นข้อมูลกันได้สนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักในส่วนของแอปเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยเราตอบทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ลาขอบพระคุณ